ถ้าแก้วใบนี้คือคนที่คุณรักและนี่คือหัวใจของเขาที่เต็มไปด้วยความทุกข์สิ่งที่เรามักทําคือเติมบางสิ่งลงไปแล้วหวังว่ามันจะช่วยทําให้เขาดีขึ้นผ่านการให้คําแนะนําแต่นั่นคงเหมือนกับการเติมน้ําสะอาดลงไปในหัวใจที่กําลังเป็นทุกข์ต่อให้ความขุ่นมัวของน้ําจะเจือจางลงแต่มัน ก็ยังไม่ได้ดูดซับความทุกข์ให้ลดลงการช่วยบรรเทาความทุกข์ให้ลดลงได้ดีกว่าการเพิ่มปริมาณน้ำหนักลงไปในความเจ็บปวดนั้นคือการที่เราใช้ความรู้สึกของเราดูดซับความเจ็บปวดของเขาผ่านการเข้าไปอยู่ตรงนั้นอยู่ร่วมณที่อันแสนเจ็บปวดกับเขาผ่านการฟังความทุกข์ของเขาอย่างตั้งใจลุงปู่ติชนัทฮันเคยกล่าวไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการฟังอย่างลึกซึง้งว่าสิ่งนี้คือโอกาสที่คุณ จะช่วยลดความทุกข์ของใครอีกคนได้ดีที่สุดแต่จงฟังสิ่งนั้นด้วยเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวนั่นคือการให้เขาระบายความในใจออกมาแม้สิ่งที่เขาพูดออกมานั้นคุณจะไม่เห็นด้วยก็ตามคุณก็ยังเลือกที่จะฟังเขาด้วยความตั้งใจและถ้าคุณอยากแก้ไขวิธีคิดของเขาคุณค่อยทำสิ่งนั้นภายหลังแต่วินาทีนี้คุณแค่ฟังสิ่งที่เขาพูดเพราะการที่ได้ทำแบบนั้นจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดของเขาออกไปทีละนิด ผ่านการสัมผัสถึงสิ่งที่เขาเป็นอย่างลึกซึ้งและเมื่อคุณได้ใช้เวลาณจุดนั้นกับเขาเพียงไม่นานคุณจะไม่ใช่เพียงแค่ช่วยดูดซับความทุกข์ของเขาออกมาแต่คุณจะได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่ละเอียดอ่อนที่สุดภายในหัวใจของตัวเองการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น